มหายุทธหยุดพิภพ 11-12 ตอนพิเศษบุกอาณาจักรน้ำแข็งบทที่ 11 ผู้อาวุโสสูงสุดบนจุดสูงสุดของแคว้นมูร่างหนึ่งยืนเอามือไพล่หลังข้างหลังเขามีสตรีโฉมงามสองนางยืนอย่างเงียบๆนางหนึ่งงดงามและเย็นชาอีกนางหนึ่งดูมีชีวิตชีวาและซุกซนแต่ความงดงามนั้นเสมอภาคกันช่างล่อลวงใจผู้มองยิ่งนักพี่ใหญ่คันสามารถกลับไปได้อย่างวางใจในครั้งนี้การมีพี่รองและข้านั่งดูแลอยู่ที่นี้คงไม่เกิดปัญหาอะไรมากหลินเยี่ยนที่มาข้างๆกล่าวพาพี่สะใภ้ทั้งสองกลับไปหาคนตระกูลอิงและครอบครัวเธอหลายปีแล้วที่พวกเจ้าจากทวีปเวียนไปพวกเขาคิดถึงพวกเจ้ามากเลยข้างๆหลินเยียนมีชายหนุ่มผู้หล่อเหลาสวมชุดสีหม้อวงดำใบหน้าที่แม้แต่สตรียังต้องอิจฉาเห็นได้ชัดว่านี่คือเทพอสูรเพียงพรฟ้าหลินเปียวะจากสิ่งที่เขาพูดไม่แสดงข้อคัดค้านใดๆในสถานะของหลินตงเลยพี่ต้องข้าจะกลับกับพี่นุ้ยข้าก็คิดถึงท่านพ่อกับท่านแม่เหมือนกันในเวลานี้ร้องอรชรสวมชุดสีดำเนินบิดมือไปมามองหลินตง ด้วยสายตาอ้อนวอนท่าทางเช่นนี้ทำให้คนที่พบเห็นพากันปวดใจและน่าเอ็นดูไม่ใช่น้อยผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวตัวน้อยของหลินต้งผู้ที่นำทางหลินต้งจากพิภพเขตล่างมาถึงมหาพันภพน้องน้อยหลินชิงท่านหลินตงไม่ตอบพลางเอามือลูบหัวน้อยๆชิงทานเบาๆใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยวยความรู้สึกรักใคร่ต่อน้องสาวของเขาแต่เมื่อเห็นสายตาของหลินตงชิงท่านก็รู้ว่าคำพูดนี้ถูกปฏิเสธโดยพี่ชายของนางแล้วเสี่ยวเตียวเสี่ยวเยี่ยนชิงฐานขากลับไปครั้งนี้ข้าจะพาท่าน พ่อกับท่านแม่และทุกๆคนจากพิภพมาที่แคว้นงูแห่งนี้จากนั้นข้าจะจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่กับพี่สะใภ้ทั้งสองของพวกเจ้าลิงชิงจูและอิงหุ่นหุ่นที่ยืนอยู่ข้างหลังของหลินต้งได้ยินเช่นนั้นริ้วรอยสีแดงปรากฏขึ้นบนพวงแก้มของพวกนางทั้งสองโดยไม่ทันตั้งตัวมืออายกของทั้งสองกำแน่นราวกับให้กำลังใจตัวเองทั้งสองมองหน้ากันไม่สามารถปกปิดความสุขบนใบหน้าของพวกนางได้ดูเหมือนกำลังตั้งหน้าตั้งตารอเหตุการณ์นี้เลี้ยงต้งพูดคุยกับพี่น้องของเขาอีกพอ อักหนึ่งก่อนจะคว้าร่างสาวงามทั้งสองไว้ในอ้อมแขนและพุ่งตัวไปทิศทางของพิภพเทียนชัยเวียนแต่เขาไม่ได้มุ่งตรงไปที่ระนาบพิภพแต่กลับมุ่งตรงไปยังเผ่าวิญญาณน้ำแข็งด้านหน้าอนุสรณ์ของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งเหล่าผู้อาวุโสพากันล้อมรอบร่างร่างหนึ่งซึ่งอยู่ตรงกลางงอที่มีใบหน้าเศร้าหมองคนผู้นี้คือบรรพบุรุษยืนยันน้ำแข็งที่ขัดขวางลิ้นต้องในการยืมแผนตราประทับวิญญาณน้ำแข็งด้วยกำลังทั้งหมดแต่กลับต้องสูญเสียใหญ่หลวงถึงแม้เขาจะใช้ทั้งขุมกำลังทั้งหมด ก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งเทพจักรพรรดิสงครามคนนี้ได้ท่านผู้อาวุโสใหญ่เป็นความจริงที่เขาได้รับอนุญาตให้ออกไปได้หลังจากที่เข้าใช้งานแผ่นตราประทับวิญญาณน้ำแข็งแล้วงั้นเรือไม่รู้ว่าสมาชิกคนไหนพูดโพล่งออกมาจางๆแม้แต่หน่วยองครักษ์แนวหน้ายังหยุดเขาไม่ได้แม้แต่น้อยจะมีใครหน้าไหนกล้าวัดรอยเท้าของเขาได้ถ้าไม่ใช่เพราะผู้หญิงของเขาเป็นสมาชิกของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งเราข้าเกรงว่าทุกทีคงกลายเป็นทะเลศพน้ำแข็งกันไปหมดแล้วในความคิดของข้า หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นข้าคงต้องพาสมาชิกบางส่วนไปเยี่ยมเยียนแขวนงูและคารวะเทพจักรพรรดิสงครามหลินตงเป็นการส่วนตัวไม่ว่าอย่างไรหินของเขาก็ยังคงเป็นสมาชิกระดับสูงของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งของเราแม้ว่าชายคนนั้นจะมาจากพิภพเขตล่างแต่พรสวรรค์ และ ศักยภาพที่ชายคนนั้นแสดงออกมาน่าประหลาดใจอย่างมากบุคคลเช่นนี้ไม่ควรสร้างความขุ่นเคืองให้ท่าเผาของเราสร้างความสัมพันธ์กับคนที่มีพรสวรรค์เช่นนี้ขุมกำลังขององค์พวกเราจะมั่นคงอย่างไม่ต้องสงสัยหลังจากที่เขาพูดจบบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งก็ถอนหายใจออกก็อย่างช่วยไม่ได้ในช่วงหลายหมื่นปีที่ผ่านมาเผ่าวิญญาณน้ำแข็งเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆมียอดยุทธที่ถือกำเนิดในเผ่าน้อยเกินกว่าที่จะทำให้เผ่านี้ดำรงอยู่ในฐานะผ้าโบราณได้ในอนาคตหากไม่มี จอมยุทธที่ทรงพลังคอยเป็นเสาหลักให้ทรัพยากรที่หายากจะเริ่มลดลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนท่านผู้อาวุโสใหญ่ข้ามีข้อเสนอพวกเราสภาผู้อาวุโสสามารถมอบตำแหน่งผู้อาวุโสให้กับผู้หญิงของทั้งเทพจักรพรรดิสงครามได้นางยังคงเป็นสมาชิกของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งจะไม่มีใครคัดค้านกับนางในเรื่องนี้หลังจากเหตุการณ์ต่อสู้ในครั้งนี้ชื่อเสียงของเทพจักรพรรดิสงครามจะต้องเลื่องลือไปทั่วทั้งมหาพันภพอย่างแน่นอนในมหาพันภพอันกว้างใหญ่พัฒนาการของ แกว่งหมูนั้นไร้ขีดจำกัดหากผู้หญิงของเขาเป็นผู้อาวุโสของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งของเราเป็นไปไม่ได้ที่แขวนหมูจะยืนหยัดและดูการพัฒนาของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งเมื่อถึงตอนนั้นเผ่าวิญญาณน้ำแข็งจะพัฒนาไปอีกระดับที่แตกต่างจากช่วงหลายหมื่นปีนี้อย่างแน่นอนเขาไม่รู้ว่าผู้อาวุโสคนได้พูดประโยคนี้ออกมาเมื่อบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งได้ยินเช่นนั้นเขาไม่ได้คัดค้านฝ่ามือที่เยี่ยวเฉาหวังอยู่บนหน้าผากเช่นกันมีความลุกโชนเล็กน้อยปรากฏในดวงตาของเขาเห็นได้ ชัดว่าบรรพบุรุษน้ำแข็งค่อนข้างกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกันเขาครุ่นคิดครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะเข้าสมาธิเพื่อหาทางออกผู้คุ้มกันที่เฝ้าประตูบรรพบุรุษเพื่อรายงานฝีเท้าของเขาดูเซไปเซมาเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเกิดจากความตกใจที่มากเกินไปลิงลิงต้องมาแล้วหลังจากคำพูดเหล่านี้กระจายออกมาเหล่าผู้อาวุโสต่างพากันแตกตื่นใบหน้าของพอวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวทั้งห้องเกิดกระแสความปั่นป่วนในทันทีเทพจักรพรรดิสงครามหลินตงเข้ามา ที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายหลังจากที่เข้าช่วยเหลือผู้หญิงของเขาสำเร็จเขาเพียงจับมือแค่ปฏิบัติต่อพวกเขาอย่างดีในตอนนั้นแต่ตอนนี้ผู้หญิงของเขาฟื้นคืนชีพแล้วจะมีใครกล้าหยุดเขาได้อีกวินาทีต่อมาหลินตงก็ปรากฏตัวที่ห้องโถงใหญ่ของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งข้างๆมีโฉมงามสองนางหนึ่งในนั้นคือฮูหยินของหลินตงที่ถูกชุบชีวิตด้วยแผ่นตราประทับวิญญาณน้ำแข็งผู้น้อยหลินต้องขอขอบคุณพาวิญญาณน้ำแข็งที่ให้ยืมแผนตราประทับวิญญาณน้ำแข็งในการชุบชีวิตผู้หญิงของ ข้าหลังจากที่ลินต้องพูดจบเขาก็ประสานมือเข้าหาเหล่าผู้อาวุโสทั้งหลายและหันไปทางผู้อาวุโสคนแรกท่านบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งรอยยิ้มบนใบหน้านั่นทำให้เขายากที่จะเชื่อว่าคนคนนี้คือเทพจักรพรรดิสงครามที่สร้างความวุ่นวายอย่างมากกับเผ่าวิญญาณน้ำแข็งของงอพวกเขาในไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังจากได้ยินคำพูดของหลินตงสีหน้าของสมาชิกเผ่าวิญญาณน้ำแข็งก็ประหลาดใจเล็กน้อยดูเหมือนว่าที่ลินต้องมาที่นี่ในวันนี้ไม่ได้เพื่อสร้างปัญหาให้กับเผ่าวิญญาณน้ำแข็ง ของพวกเขาในตอนนี้ความกลัวบนใบหน้าของพวกเขาทุกคนได้สลายลงหลายส่วนเทพจักรพรรดิสงครามผู้นี้แสดงออกถึงความใจกว้างเป็นความจริงที่ฮูหยินของเขาได้รับการคืนชีพโดยแผนตราประทับวิญญาณน้ำแข็งของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งเพียงแต่เหล่าผู้อาวุโสของเผ่าและผู้นำคนปัจจุบันของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งไม่ได้ให้ความช่วยเหลือใดๆและยังพยายามขัดขวางทุกวิถีทางเพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำการสำเร็จประการแรกหากไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งที่กดขี่ของหลินต้งเขาอาจจะไม่ สามารถทำความปรารถนาที่จะชุบชีวิตผู้หญิงของเขาได้บรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งและเหล่าผู้อาวุโสต่างมองหน้ากันความลังเลเล็กน้อยในดวงตาของเขาสลายไปในทันทีลินต้องมาที่นี่ในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะไม่สร้างปัญหาให้กับเผ่าวิญญาณน้ำแข็งแต่เขายังพูดจาอย่างสุภาพและไว้หน้าพอวกเขาอีกด้วยด้วยท่าทางของชายหนุ่มผู้แข็งแกร่งคนนี้ศักยภาพและพรสวรรค์ในอนาคตนั้นไร้ขีดจำกัดการเป็นยอดยุทธของมหาพันภพคงเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นสิ่งนี้ยิ่งทำให้ความตั้งใจ จะของเขาหนักแน่นยิ่งขึ้นในการแต่ตั้งให้หญิงของเขาดำรงตำแหน่งผู้อาวุโสสูงสุดบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งไม่ลังเลอีกต่อไปในเวลานี้รับการโค้งคำนับด้วยมารยาทให้กับหลินตงทันทีน้องงอลินต้องพูดอะไรตาแก่คนนี้ถูกความโกรธเข้าครอบงำจนสายตาเลือนข้าชื่นชมความรู้สึกของเจ้าที่มีต่อผู้หญิงของเจ้าข้าได้ทำให้เจ้าขุ่นเคืองแล้วในเรื่องเมื่อไม่กี่วันก่อนข้าหวังว่าน้องหลินตงจะอภัยให้ตาแก่คนนี้หลังจากได้ยินคำพูดที่จริงใจเหล่านั้นสีหน้าของหลินตง ก็เต็มไปด้วยความตกใจและสงสัยเล็กน้อยเพราะในช่วงไม่กี่วันก่อนพวกเขายังต้องการที่จะหยุดตัวเขาจากการใช้แผ่นตราประทับวิญญาณน้ำแข็งด้วยขุมกำลังทั้งหมดแต่ด้วยท่าทีที่เขาแสดงเช่นนี้ในเวลานี้เขากินยาผิดขวดหรือเปล่าท่านผู้อาวุโสพูดอะไรเช่นนั้นแห่งตราประทับวิญญาณน้ำแข็งเป็นสมบัติล้ำค่าสูงสุดของเผ่าผู้น้อยสามารถใช้มันในการชุบชีวิตผู้หญิงของข้าได้ผู้น้อยลินต้องเป็นหนี้บุญคุณต่อเหล่าราชวงศ์ของพวกท่านแล้วเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นบรรพบุรุษ วิญญาณน้ำแข็งและเหล่าผู้อาวุโสก็เต็มไปด้วยความปิติยินดีพวกเขามีความตั้งใจที่จะสนับสนุนหญิงของสหายคนนี้ในฐานะผู้อาวุโสสูงสุดแต่พวกเขาไม่มีโอกาสได้พูดคำพูดของหลินต้องไม่ได้หมายความว่าเขาให้โอกาสเช่นนั้นหรอกหรือน้องหลินต้องตาแก่คนนี้มีคำขอที่ไร้เหตุผลอยู่จริงๆในเวลานี้ผู้หญิงที่รักของเจ้าก็เป็นสมาชิกของเขาวิญญาณน้ำแข็งของเราเช่นกันในตอนนี้เป็นเวลาที่ผู้นำพาวิญญาณน้ำแข็งของข้าถึงเวลาเปลี่ยนตำแหน่งแล้วข้าได้ไตร่ตรองแล้วคิดว่าจะยกตำแหน่งนี้ให้หญิงสุดที่รักของเจ้ามาเป็น ผู้อาวุโสสูงสุดของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งได้หรือไม่หลังจากพูดจบใบหน้าของบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งเกาะเต็ม ไป ด้วยความกังวลคงจะเป็นเรื่องดีถ้าหลินตงตอบตกลงมันจะกลายเป็นเรื่องที่แน่นอนทันทีคนที่แม้แต่ผู้เฒ่าปีศาจหิมะจักรพรรดิมังกรหรือแม้แต่จักรพรรดิประยุกต์ยังพ่ายแพ้กันที่บรรพบุรุษยืนยันน้ำแข็งเชิญพวกเขามาราวกับผลาญทรัพย์สินของเผาไปไม่น้อยเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ร่องรอยของความเสียใจก็ปรากฏขึ้นในดวงตาของงอบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งหลังจากที่ได้ยินสิ่งนี้ใบหน้าของหญิงห้วนๆก็เต็มไปด้วยความงงงวยแม้ว่าเธอจะเป็นหนึ่งในสมาชิกเผ่า วิญญาณน้ำแข็งแต่น้ำหนักของเธอในเผาตอนนี้ไม่ได้มีความสำคัญไม่ใช่หรือตอนนี้สายตาของนางมองตรงไปที่หลินตรงที่ยืนอยู่กลางห้องโถงใหญ่เช่นกันเห็นได้ชัดว่านางต้องการดูว่าชายคนนี้คิดเห็นเช่นไรหลังจากที่ฟังคำพูดของบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งแล้วหลินโต้งก็เข้าใจอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่พวกเขาพูดหมายถึงอะไรในการต่อสู้ในครั้งก่อนนั้นเพียงพอที่เขาจะสยบทั้งเผ่าวิญญาณน้ำแข็งอย่างไม่ต้องสงสัยเห็นได้ชัดว่าความแข็งแกร่งของเขาวิญญาณน้ำแข็งอ่อนแอลงเรื่อยๆเพื่อสร้างความ สัมพันธ์ที่ลึกซึ้งให้กับเผ่าวิญญาณน้ำแข็งเป็นไปไม่ได้ที่ลินอต้องจะมองดูการพัฒนาของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งตามธรรมชาติและตอนนี้แขวนงูของเขาเพิ่งจะก่อตั้งได้ไม่นานภูมิหลังยังไม่ยิ่งใหญ่เหมือนกับเผ่าวิญญาณน้ำแข็งหากวนกลายเป็นผู้อาวุโสของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งจะช่วยให้แคว้นมูของเขาเติบโตและพัฒนาได้อย่างรวดเร็วตกลงคงไม่เป็นไรลิ้นต้องไม่ใช่คนโง่ในเมื่อมีคนยืนผลประโยชน์ที่ดีมาให้เขาทำไมเขาต้องปฏิเสธผลประโยชน์ที่ได้รับมาด้วยล่ะเมื่อคิดถึงสิ งงนี้ลินต้องมองไปที่อิงหุ้นฝ่ายหลังก็เข้าใจความหมายของลูกรักนั้นในทันทีมหายุทธหยุดพิภพตอนพิเศษบุกอาณาจักรน้ำแข็งบทที่12กลับสำนักเต๋าขอบคุณสำหรับความไว้เนื้อเชื่อใจของงอท่านบรรพบุรุษข้าเกรงว่าข้าคงไม่มีโชคชะตาเช่นนั้นที่จะเป็นผู้อาวุโสสูงสุดเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้นบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งเห็นว่าอิงวนไม่ได้ปฏิเสธประกายความตื่นเต้นบนใบหน้าของเขาเริ่มปรากฏมากขึ้นจากนั้นเขาก็กำหมัดแน่นและกล่าวด้วยรอยยิ้มแม่นางห้วนห้วนอย่าได้คิดเช่นนั้น น้องลิ้นต้องคนนี้มีพลังเทียบเท่าระดับเทียนจื้อจุนและในฐานะผู้หญิงของเขาเจ้าจะเป็นคนธรรมดาได้อย่างไรแม่นางหุ่นหุ่นนั้นสมควรแก่ตำแหน่งผู้นำของเผ่าวิญญาณน้ำแข็งเราอย่างแน่นอนบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งก็ฉลาดพูดเช่นกันเขารู้ว่าอิงหุ่นหุ่นรักหลินต้งต่อหน้าลิงต้งเขาเคยสบตากันมาก่อนนั่นทำให้เขาไม่สามารถกดอารมณ์ความซับซ้อนในดวงตาของเขาด้วยท่านบรรพบุรุษในเมื่อคำพูดของท่านบรรพบุรุษมาถึงจุดนี้พวกข้าเหล่าผู้อาวุโสขอขอบคุณท่านบรรพบุรุษในฐานะ ผู้อาวุโสทั้งหมดข้าจะให้ความเคารพต่อผู้อาวุโสสูงสุดคนใหม่ท่านนิ่งห้วนห้วนและเชื่อฟังตามคำสั่งของท่านยิ่งหุ้นหุ้นย่อมรับตำแหน่งผู้อาวุโสสูงสุดนี้เช่นกันเนื่องจากตำแหน่งนี้ทำให้สถานะของนางขึ้นสู่จุดสูงสุดโดยธรรมชาติหลังจากได้ยินสิ่งนี้ความตื่นเต้นที่ไม่สามารถปกปิดได้ก็ปรากฏบนใบหน้าของบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งความปีติยินดีนั้นทอประกายอยู่ในดวงตาของเขาคารวะท่านผู้อาวุโสสูงสุดทันใดนั้นเสียงตะโกนดังกึกก้องทั่วทั้งห้องโถงใหญ่เหล่า สมาชิกพาทุกคนเข้าใจในทันทีด้วยผู้อาวุโสสูงสุด คนใหม่และเทพจักรพรรดิสงครามที่มีพลังเกินอย่างลึกเผาวิญญาณน้ำแข็งและแคว้นมูจะกลายเป็นทองแผ่นเดียวกันการพัฒนาที่สักครึ่งจะเพิ่มขึ้นไปอีกระดับการกลับคืนสู่ขุมกำลังชั้นนำอันรุ่งโรจน์คงเป็นแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นหลังจากเรื่องนี้ยุติลงลิ้นโต่งและสตรีทั้งสองก็ไม่ลีลาอีกต่อไปเตรียมตัวอย่างรวดเร็วหลังจากที่เขาสนทนากับบรรพบุรุษวิญญาณน้ำแข็งซักผ้าพวกเขาก็อำลาพาวิญญาณน้ำแข็งและออกเดินทางอีกครั้งมุ่งตรงสู่รอยแยกของระนาบพิภพ นั้นทันทีไม่มีความแข็งแกร่งในปัจจุบันของหลินต้งในฐานะของเขาที่เป็นเจ้ามิติการเปิดรอยแยกมิติในค่ายกลาพิภพเป็นเรื่องง่ายอย่างเห็นได้ชัดเมื่อรอยแยกระนาบพิภพเปิดออกมือของหลินตงก็จับมือของสตรีทั้งสองแนนขึ้นจับเขาไว้จะมีกระแสของคลื่นพลังไหลผ่านช่องรอยแยกระนาบพิภพนี้มีร่องรอยวิญญาณอภิญญามนุษย์ของข้าอยู่บนร่างกายของพวกเจ้าถ้าพวกเจ้าถูกแยกออกเจ้าต้องรอให้ข้าพบเจ้าก่อนเข้าใจไหมลินต้องกล่าวอย่างเคร่งขรึมเมื่อ ได้ยินคำพูดของหลินต้องแค้นของสตรีทั้งสองนางก็กอดเอวของหลินตงแน่นขึ้นเมื่อทราบถึงความร้ายแรงของเรื่องนี้พวกนางก็พยักหน้าอย่างเชื่อฟังหลังจากนั้นหลินตงและสตรีทั้งสองก็เข้าไปในช่องรอยแยกของระนาบพิภพพื้นที่กลับสู่ความสงบตามปกติโชคที่นี่พวกเขาไม่พบปัญหาระนาพิภพปั่นป่วนระหว่างเดินทางหลังจากผ่านไปครึ่งวันทั้งสามก็ปรากฏตัวขึ้นภายในรอยแยกระหว่างระนาบพิภพระหว่างพิภพเทียนชูเวียนกับมหาพันภพช่างเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยหลินต้อง ปล่อยมือจากหลินชิงจูและอิงห้วนห้วนในอ้อมแขนของเขาใบหน้าของสตรีทั้งสองเปี่ยมไปด้วยความสุขเล็กน้อยในที่สุดพวกเขาก็ชนะการต่อสู้ครั้งนั้นมาได้เมื่อนึกถึงสิ่งนี้สตรีทั้งสองก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองหน้ากันและกันแล้วมองไปที่หลินต้องพร้อมกันใบหน้างดงามที่เศร้าหมองแผนชีพจากแตกสลายกับอีกคนที่พร้อมจะสละชีวิตเพื่อเขาตอนที่รอยแยกแตกบนค่ายกลาพิภพระเบิดทั้งหมดเพียงเพื่อชายตรงหน้านี่ช่างเป็นแรงกดดันที่ชวนให้สิ้นหวังลินต้องดูเหมือน จะสัมผัสได้ถึงบางอย่างจากสายตาของสตรีทั้งสองเขาเกาหัวโดยไม่รู้ตัวและพูดด้วยเสียงทุ้มในการต่อสู้ครั้งนั้นสถานะของพวกเจ้าไม่ได้ด้อยไปกว่าข้าเลยแต่ครั้งหน้าเจ้าห้ามโกหกข้าอีกข้ามีความสามารถปกป้องเจ้าได้แล้วถ้าเจ้ายังพยายามทำตัวกล้าหาญต่อหน้าข้าอีกอย่าโทษที่ข้าหันหลังให้เจ้าเมื่อได้ยินเช่นนั้นทั้งสองก็มองหน้ากันรอยยิ้มของทั้งสองปรากฏขึ้นในเวลาเดียวกันนั้นขึ้นอยู่กับท่าทางของเจ้าปิงห้วนห้วนกล่าวอย่างซุกซนลิงชิงจู่ไม่ ได้พูดแต่มองหลินตงด้วยสายตาที่อ่อนโยนเสน่ห์เช่นนี้ราวกับดอกบัวที่ถูกยับยั้งมานานถึงเวลาผ่านสะพรั่งแล้วถ้างั้นเรากลับสำนักเต๋ากันก่อนจากนั้นค่อยไปสำนักกวางเก้าชั้นฟ้าหลังเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วข้าจะพาพวกเจ้ากลับไปบ้านคาสตรีทั้งสองพยักหน้าอย่างเชื่อฟังเห็นได้ชัดว่าพวกนางไม่คัดค้านคำพูดของหลินตงเลยหลินตงไม่รอช้าเขาคว้าสตรีทั้งสองไว้ในอ้อมแขนของเขาทั้งสามก็กลายเป็นลำแสงหนึ่งเดียวมุ่งตรงไปยังสำนักข่าวนินแดนตรงชูเวียนในปัจจุบันหลังสงครามมหายุทธในครั้งนั้นมีเพียงสำนักข่าวและสำนักกวางเก้าชั้นฟ้าเท่านั้นที่ยังคงอยู่รอดท่ามกลางสุดยอดสำนักทั้ง8แต่ทุกคนกลับรู้ดีว่าเจ้าเหนือหัวที่แท้ของดินแดนตรงชวินแห่งนี้ไม่ใช่พวกเขาทั้งหมดเป็นเพราะยอดยุทธชื่อนิวคนนี้เทพจักรพรรดิสงครามผู้ยิ่งใหญ่มีเพียงหนึ่งไม่มีสองหลินตงจากตระกูลหลินหลินแดนตรงชเวียนสำนักข่าวอาณาเขตของสำนักเต่าในตอนนี้มีขนาดใหญ่กว่าตอนที่ลินต้องอยู่สำนักไหนตอนนั้นมากและยิ่งใหญ่กว่าสำนัก หยวนเหมือนที่เคยเป็นเจ้าเหนือหัวในดินแดนตรงเฉวียนครั้งแต่ก่อนเสียอีกเนื่องจากอิทธิพลของหลินต้งศิษย์เอกสำนักข่าวสำนักข่าวจึงกลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ฝังลึกในใจของศิษย์ผู้ฝึกฝนทุกคนท่ามกลางยอดเขาสูงตระหง่านมีเสียงลมแรงอย่างต่อเนื่องในจัตุรัสเสียงอาวุธปะทะกันได้ยินเป็นระยะระยะเห็นได้ชัดว่านี่เป็นงานประลองประจำปีระหว่างศิษย์ของสำนักข่าวท่านอหัวหน้าหอวันนี้เป็นการทดสอบของศิษย์แต่ละหอในสำนักข่าวเราข้าได้ยินว่ามีอัจฉริยะปรากฏขึ้นในหอชำระใจเขากลายเอ เป็นผู้ชนะรับตำแหน่งศิษย์เอกในเวลาไม่นานกลายเป็นศิษย์ที่มีความหวังมากที่สุดในการเข้าใจศาสตร์คัมภีร์เต๋าหวังหูมากที่สุดในครั้งนี้ผู้พูดกล่าวด้วยความเคารพต่อหน้าสตรีบนแท่นสนามประลองสตรีผู้นี้แต่งกายด้วยชุดสีดำมีผมสีดำมัดหางมาห้อยลงมาอย่างเป็นธรรมชาติถือกระบี่สีเงินไว้ในมือรูปร่างหน้ามาลายคล้ายกับหญิงห้วนๆแต่ท่าทางของเธอนั้นมีความซุกซนน้อยกว่าแต่มีความสงบนิ่งมากกว่าคนผู้นี้คืออดีตศิษย์พี่หญิงแห่งหอชำระฝ่าหัวหน้าหอคน ปัจจุบันของหอชำระฟ้าพี่สาวของอิงหวงอิงเสียวเสียวยิ่งเซลเซลไม่พูดเพียงแค่ส่ายหัวด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวไม่ง่ายเลยที่จะทำความเข้าใจคัมภีร์ตาว่างูขาวไม่รู้ว่ามีอัจฉริยะมากมายเพียงใดที่พยายามทำความเข้าใจหลายร้อยปีมานี้แต่มีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่ประสบความสำเร็จในช่วงหลายร้อยปีที่ผ่านมาหนึ่งในนั้นคือประมุขคนปัจจุบันของสำนักเต๋าเราโจรท้องอีกคนคือเทพจากรอพอดีสงครามลิ้นต้งที่ถ้วยทุกสับชีวิตบนโลกนี้ไว้ความสำเร็จของ ทั้งสองเมื่อมองไปทั่วทั้งมหาทวีปทั้งหมดมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถเทียบเคียงกับพวกเขาได้ศิษย์พี่ซินซินหยาได้ยกย่องเขาไว้สูงเช่นนั้นเลยเมื่ออิงเส้นเส้นกำลังรำลึกถึงอดีตเสียงที่คุ้นเคยสำหรับนางก็แล่นเข้ามาในหูเรื่องทั้งสามร่างก็ปรากฏขึ้นต่อหน้านางในระยะที่ห่างออกไปเมื่อนางมองเห็นร่างทั้งสามที่ปรากฏตรงหน้านางใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจและแล้วรู้มันตาของนางก็เบิกกว้างขึ้นเมื่อร่างสตรีผมสีฟ้าน้ำแข็งดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยหยดน้ำตากระบี่ในมือร่วงลงพื้นอย่างไม่สามารถควบคุมได้รองนั้นช่างราวกับการเดินข้ามผ่านกาลเวลาห้วนห้วนลิ้นต้องลิงชิงจู่ยิ่งเส้นสินเอ่ยชื่อทั้งสามด้วยน้ำเสียงที่ค่อนข้างแหบพร่าพี่หญิงหุ้นหุ้นซึ่งอยู่ข้างๆหลินโต้งไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเธอได้อีกต่อไปในขณะนี้นางตะโกนด้วยเสียงสะอื้นเล็กน้อยจากนั้นเธอก็พุ่งตรงไปยังอ้อมแขนของอิงเซลเสียวอ้อมกอดของพี่สาวที่ไม่ได้พบเจอกันมานานยิ่งเสียวเสียวมองดูหน้าน้องสาวตัวน้อยของนางตรงหน้านางกลัวว่าภาพตรงหน้านี้จะเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาพี่น้องกอดกันแน่นราวกับไม่สนใจสิ่งใดๆในโลกหยาดน้ำตามากมายไม่สามารถหยุดไหลได้ราวกับว่าพวกนางกำลังร้องเพื่อปลดปล่อยสิ่งที่อยู่ในใจออกมาทั้งหมดตลอดหลายปีเมื่อเห็นฉากนี้ลิงโต่งและลิงชิงจู่ที่อยู่ข้างก็รู้สึกสะเทือนใจเช่นกัน10สำนักข่าวมากมายที่กำลังประลองอยู่ใต้สนามประลองก็หยุดชะงักลงในขณะ ที่พวกเขาเงยหน้าขึ้นมองบนแทนที่สูงไม่ใช่เรื่องปกติที่หัวหน้าหอแห่งหอชำระฟ้าที่มักจะแสดงความภาคภูมิใจจะมีลักษณะเช่นนี้เห็นได้ชัดแววตาของทุกคนเต็มไปด้วยความอยากรู้และความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ทันใดนั้นประโยคที่น่าตกใจของคนคนหนึ่งก็ทำลายความสงสัยนั้นทันทีนั่นคือศิษย์น้องลินโต่งและศิษย์น้องห้วนห้วนทิศทางของเสียงนั้นมาจากเจงเฮาศิษย์พี่ของหลินตงในหอชำระใจแต่ในเวลานี้เขาดำรงตำแหน่งรองหัวหน้าหอของหอชำระใจแล้ว คำพูดของจริงเขาทำให้เกิดความโกลาหลทั่วบริเวณทันทีลิ้นต้งศิษย์พี่หลินต้งเทพจักรพรรดิสงครามที่ช่วยทุกสรรพชีวิตในโลกล่าไว้หน้าเหรอสวรรค์ในที่สุดเขาก็ได้เจอตัวจริงเสียทีศิษย์พี่หุนหุนที่เป็นน้องสาวของหัวหน้าหอชำระฟ้าน่าเหรอไม่ใช่ว่านางเสียชีวิตจากการต่อสู้ในสงครามมหาหยุดหลอกลึกในสำนักเต่าภูเขาเต่าที่ตั้งศูนย์ประงานหญิงส่วนจื่อโจวถงเล่าอดีตหัวหน้าหอถังซีเฉินจินวูตอกำลังคุยเกี่ยวกับผู้แข่งขันของหอชำระใจในปีนี้เช่นเดียว กับวันที่หอคัมภีร์กำลังจะเปิดเพื่อทำความเข้าใจกับคัมภีร์ตาว่างูอีกครั้งใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความคาดหวังในเวลานี้แต่พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้คือข่าวไม่รู้ว่าคราวนี้จะมีใครเข้าใจคัมภีร์ตาว่างูได้สำเร็จหรือไม่ทุกคนต่างมองหน้ากันยกเว้นคนที่พูดพวกเขาทำได้เพียงส่ายหน้าพร้อมอมอกับยิ้มแห่งข่าวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหนูลินต้องบ้างไม่รู้ว่าเจ้าหนูนั่นพบกับห้วนห้วนแล้วหรือยังอดีตหัวหน้าหอชำระใจเฉินจิ้นตระหนักถึงสิ่งนี้ในทันทีดวงตาของเขา เต็มความกังวลและความคาดหวังหลินต้งได้รับเลือกจากสงครามร้อยแขวนในตอนนั้น ดังนั้นลินต้งจึงเป็นศิษย์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในสายตาของเขาเขาค่อนข้างพอใจจอมมารน้อยคนนี้มากแม้แต่โจทองก็เทียบเขาไม่ได้เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ความเย่อหยิ่งและองอาจก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เหี่ยวชราของเขาทิ้งส่วนจือที่อยู่ข้างๆเขาก็ก้มหัวลงหลังจากได้ยินสิ่งนี้ดวงตาที่ขมขื่นเล็กน้อยสำหรับลูกสาวตัวน้อยของเขาคนนี้เขาก็รู้สึกผิดเช่นกันในฐานะพ่อเขาไม่ สามารถต่อสู้กับขาวยี่งูได้แม้แต่น้อยเขาช่วยอะไรลูกสาวไม่ได้เลยในฐานะประมุขเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเห็นอแต่ประโยชน์ส่วนตัวทุกสิ่งเพื่อสำนักและเหล่าศิษย์ทั้งหลายมาก่อนสิ่งอื่นใดในฐานะประมุขเขาเป็นประมุขที่ดีของเหล่าศิษย์ทุกคนแต่ในทางงกลับกันในฐานะพ่อเขาช่างไร้ความสามารถดังนั้นยิ่งส่วนจือจึงมอบตำแหน่งประมุขคนใหม่ให้กับศิษย์เอกของเขาที่เขารักดูแลเหมือนลูกชายโจถงเมื่อนึกถึงสิ่งนี้ใบหน้าของอิงสวนจื้อดูเหมือนจะแก่ลงมาก ทีเดียวทุกคนในบริเวณนั้นต่างสังเกตเห็นการแสดงออกของอิงสวนจุกด้วยเช่นกันในขณะนั้นเมื่อคนที่อยู่ข้างๆอิงสวนจื้อกำลังจะย่างเท้าไปข้างหน้าเพื่อปลอบโยนกับเรื่องในอดีตเสียงที่น่าตกใจก็แล่นผ่านเข้าถึงหูของทุกคนพิงส่วนจืดที่กำลังจมอยู่กับความทรงจำอันแสนเจ็บปวดก็ค่อยๆเงยหน้ามอง ขึ้น